วันนี้เรามาเราจะมาโชว์ความกากให้โลกเห็น
เดี๋ยวเราจะมาโชว์ความกากให้โลกเห็นโอ้ย เฮ้ยยิงเลยยิงไอ้สัตว์โอ้โหเปิดมามึงก็ตายเลยเนาะโดน เอ็ม สองร้อย
บอกแล้วโชว์ความกากให้โลกเห็น
เออเห็นจริงๆเต็มสองตา โอ้ย มึงไม่เลยเออภูมิใจเปล่ามึงฆ่าได้หนึ่งคนแล้ว สองคนโอ้
เออ <laughs>
เจ็บเปล่า
เจ็บนิดนิด
รู้สึกเจ็บหน้าไงไม่รู้ มันโดนใครตบหน้าตะกี้นี้ เอ้ยยิงมันเลยยิงมันเลย
อืมโคตรคม
เจ็บจี๊ด เฮ้ย เออ แหมดาวทองซะด้วย โอ้อย่างน้อยก็ได้สองคนวะ
เกลียดปืนนี้มากเลยยิงแม่งโคตรโกง
มึงไม่เชื่ออันใหม่แล้ว แล้วมึงมีตังค์ เอ้ยนี่เอ้ยหนึ่งคนแล้วเว้ย โอ้โห
ไม่มีเสียงด้วย
เฮ้ยเก็บเสียงเหรอ
สองต่อสามมันไม่ work อ่ะ
อืม เฮ้ยมึงมาเลย เดี๋ยวกูมากูไปปิดประตูแป๊บนึงประตูบ้านกูเปิด มึงฆ่าตายกี่คนแล้วเนี่ย โอ้โอ้โห ไม่มีเสียงว่ะ
สองร้อยเนาะ
อืม มึงเล่นปืนกลเลยแล้ว
นานแล้วครับนานสไนนะครับอย่า
เออลืมไป <laughs> ดาบสไนด์ มันพิ้วอ่ะ เออได้ยังไม่ก็ฆ่าได้วะ
เฮ้ยอีกตัวอยู่ตรงส้นตีน
นั่นน่ะไอตัวส้นตีนมึงอะ เฮ้ยนะโอ้ยปืนเก็บเสียง โอ้โหดังปิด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 เลย โอ้โห
อืม
เอ็ม สองร้อยอีกแล้ว
เจ็บจี๊ด
สังเกตได้ตั้งแต่เริ่มเกมมาเราตายเพราะปืน เอ็ม สองร้อยตลอดเลย ไม่ต้องเล็งแม่งเลยใช่ไหม เชือดแม่งเลยเชือดเลย
ก็โค้งเกินตรงไป
โอ้ยโดน สัตว์โอ้โห
<laughs>
เอ็ม สองร้อยอีกแล้ว
เก่งเกิน
อืม เฮ้ย เอ้ยยิงเลยยิงเลยครับ ยิงเลย วงเปลี่ยนไปใช้ปืนสั้นดีกว่าไหม มันจะแรงกว่านะ เอออย่างน้อยก็ฆ่าได้วะ ดูดูดูตรงนั้น เล็งหัวดิ อือหือ เอ็ม สองร้อยอีกแล้ว โดนอีกแล้ว เฮ้ยระเบิดมา ระเบิดควัน ทำไมประตูบ้านกูปล่อยระเบิด มึงมี เอฟ สองร้อยไหม
ไม่มี
มึงใช้อะไรตะแกะ
สไนไม้
ทำไมมา ทำไมรุ่นแรกเลย เฮ้ยนั่นโอ้โหโดนอะไรวะ
กล็อกสิบแปด
ปืนสั้นด้วย โดนปืนสั้นยิงตาย เราเล่นกี่ด่านดี เกมนี้
ยี่สิบดาบ
โอ้ยไม่ไม่ไหวมั้งโปรแกรมมันจะแหลกซะก่อนเลย เฮ้ยนะยิงเลยยิงมาเออเฮ้ย เอ็ม สองร้อยอีกแล้ว กูว่าต้องไปตัวนั้นวันที่ใช้ เอ็ม สองร้อย
ใช้ เอ็ม สองร้อยเกือบทุกตัว
เราใช้แต่ พี เอส จี วัน ยังไงวะไอ้นะยิงแม่งเลย รักโอโดนมีด มันเล่นมีดว่ะ
ปล่อยมัน
อืม
เราไม่ต่างอะไรกับไก่
จำไว้นะครับผมไม่ได้เล่นเพื่อนผมมันเล่น ตรงนี้มันแค่พรดีกว่าไหม
นั่นไงกูยังบอก
เออกูลืม เย้สองคนแล้วเว้ย ภูมิใจเปล่า แม่งมันพิ้วอ่ะเฮ้ย โอ้โห
โอ้ยเต็มเม็ด
เอ็ม สองร้อยอีกแล้ว เป็นเต็มเลยมึงแต่กี้รู้สึกคันหน้าไหม ยิงเลย โดนไหมโดนไหม โอ้โหอะไรวะ
L
เอออย่างน้อยก็ไม่ใช่ เอ็ม สองร้อยวะ โดนปืนอื่นมากกว่านี้
มันก็แรงๆเออมันก็แรง
มันก็แรงกว่า ยิงไง เออตายแล้ว เออ เอออย่างน้อยก็จะยิงโดนปะ เปลี่ยนแม่งอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห
มึงไม่เปลี่ยนปืนก่อนแล้ว มันใช่อะไรวะ อืมอย่างน้อยมันก็ตายอ่ะเพื่อนเราเพื่อนเราจัดการให้แล้ว
Red team win.
เอาเป็นว่า คลิปนี้ขอจบไป